เชื้อโรคเริ่มสงบแบคทีเรียเชื้อราเริ่มสงบลง เรามีวัคซีนเรามียา แต่มันมีโรคอีกกลุ่มหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้มีเชื้อโรคเป็นต้นเหตุเป็นตัวเป็นตนเกิดจากการดูแลตัวเองไม่ดีเช่นมะเร็งหัวใจความดันเบาหวาน โรคพวกนี้เรายังจัดการไม่ได้แต่เรากลับจัดการโรคที่เกิดจากเชื้อโรคได้ และเชื้อโรคเนี่ยถ้ามองเป็น3กลุ่มแบคทีเรียเชื้อราไวรัสแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยเราจัดการได้ค่อนข้างดีทีเดียวมีทั้งยามีทั้งวัคซีน แต่โรคที่ยังระบาดอยู่ตอนนี้โดยส่วนใหญ่เป็นโรคจากไวรัสใช่ไหม แล้วทำไมคนโบราณเนี่ยกลับตายด้วยแบคทีเรียกับเชื้อราแต่รอดจากไวรัส แต่คนปัจจุบันแบคทีเรียเชื้อราสงบถูกฆ่าได้แต่ไวรัสกลับทำให้เราเกิดเรื่องราวต่างๆนานาเช่นไวรัสไข้เลือดออกไวรัสไข้หวัดนกไข้หวัดซา H1N1 ไวรัสเอส โรคที่มันทุกข์ทรมานอยู่ตอนนี้แล้วเกิดการระบาดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไวรัสหมดเลย เชื่อไหมคะเพราะบีเนี่ยทำงานด้านไวรัสมาโดยตรงอีกพันล้านปีมนุษย์ก็คิดยาฆ่าไวรัสไม่ได้ งั้นใครที่มีคุณหมอบอกว่ากินยาฆ่าไวรัสอยู่ไม่จริงนะคะเป็นการพูดให้สื่อเข้าใจง่ายๆอีกชาติหนึ่งก็ไม่มีทางผลิตวัคซีนได้ไข้เลือดออกมันจะดังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และเขาพยายามบอกอีก5ปีวัคซีนบีทำงานนี้มาโดยตรงทำไมมันทำไม่ได้คะ ไวรัสไม่เหมือนแบคทีเรียแบคทีเรียพอเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาจะไปอยู่ในส่วนของเขา พอเรากินยาไปยาก็ตามไปฆ่าได้ถูกที่ถูกไหม ถูกไหมคะ แล้วแบคทีเรียเนี่ยก็จะใช้อาหารในตัวเราเนี่ยในการดำรงชีวิตใช้เกลือกับน้ำตาลเป็นหลัก งั้นอยากติดเชื้อยากต้องลดเกลือลดน้ำตาลโอเคไหมคะแต่ไวรัสเวลาเข้าไปในร่างกายเขาไม่ได้กินเกลือไม่ได้กินน้ำตาลเป็นอาหาร เขากินอวัยวะของเซลล์เราเป็นอาหารเขาจะแทรกเข้าไปอยู่ในเซลล์เลยค่ะ อย่างเวลาบีเลี้ยงแบคทีเรียเนาะบีก็เอาแบบผงวุ้นอ่ะเป็นผงวุ้นของแบบทางห้องแลบนะ และอีตัวนี้ชอบน้ำตาลบีก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ทำเป็นวุ้นเหมือนวุ้นกะทิอ่ะ แล้วบีก็เอาสมมติอยากได้แบคทีเรียจากหนองเอาหนองมาแปะ แบคทีเรียในหนองก็จะกินน้ำตาลมันจะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นมาเต็มถาดเลยเราก็เก็บมาแต่เวลาเลี้ยงไวรัสบีจะเลี้ยงไวรัสไข้เลือดออกบีต้องเอาเซลล์ยุงมา แล้วก็เอาไวรัสใส่ลงไปในเซลล์ยุงให้มันไปกินเซลล์ยุง เพื่อเอาอุปกรณ์ของเซลล์มาต่อเป็นตัวมันเหมือนเวลาไวรัสมันเข้าไปในร่างกายเรามันก็จะแทรกเข้าไปในเซลล์เช่นไวรัสเอดส์เข้าไปในเม็ดเลือดขาวแล้วมันก็จะดึงอุปกรณ์ของเม็ดเลือดขาวมาต่อเป็นตัวมัน พอมันไปแทรกอยู่ตามเซลล์คำถามคือเราจะฆ่ามันได้ยังไงคะเราต้องฆ่าเซลล์ไง ก็คือฆ่าตัวตายอะไวรัสถึงจะตาย แต่ธรรมชาติเก่งมาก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 ที่สุดในโลกเลยนะคะ ธรรมชาติมนุษย์มีระบบร่างกายที่กำจัดไวรัสได้เองถ้าคนคนนั้นภูมิต้านทานแข็งแรง และอยากภูมิต้านทานแข็งแรงง่ายมาก ดูแลระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ช่องปากให้ดี ปากหลอดอาหารกระเพาะลำไส้ให้ดี วิธีเช็คว่าระบบทางเดินอาหารเราดีหรือเปล่า ตี 4ถึงเที่ยงวันต้องถ่ายอุจจาระได้2 ครั้ง เวลากินข้าวเสร็จต้องไม่ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้องไม่เลอต้องไม่ คือเราต้องไม่มีปัญหาวุ่นวายอยู่ในกระเพาะลำไส้ ต้องไม่ใช้ยาช่วยย่อยยาอะไรต่างๆ นานาอยู่ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระเพาะลำไส้หลอดอาหารหรือช่องปาก แปลว่าภูมิคุ้มกันคุณจะต่ำ เพราะ 80% ภูมิคุ้มกันสร้างจากระบบทางเดินอาหาร แล้วจะทำยังไงดีถึงจะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันรู้ไหมคะ กินใยอาหารให้เพียงพอ มันจะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันเอง งั้นถ้าถามบีว่าอะไรจะจัดการเชื้อไวรัส ใยอาหาร หรือที่เราเรียกว่าไฟเบอร์นั่นแหละค่ะ เพราะใยอาหารเนี่ยไม่ได้ไปฆ่าไวรัสนะ แต่ใยอาหารเนี่ยจะมาฟื้นฟูภูมิต้านทานเราให้แข็งแรง พอภูมิต้านทานเราแข็งแรงไวรัสจะเข้าเซลล์ไม่ได้ มันจะถูกเซลล์ภูมิคุ้มกันกำจัดก่อน